สวัสดีครับผม มื้อนี้มาคั่วไก่ใส่ร่อนครับ วัตถุดิบเฮาก็มีเนื้อไก่บ้าน พริก ข่า หอม ตะไคร้นะครับ เส้นร่อนนะครับ แล้วเฮาก็มาเตรียมตำพริกแกงครับ รากผักชี หัวหอม ตะไคร้ พริกให้ละเอียดครับ แล้วเอาไปคั่วจักหน่อยให้หอม เติมน้ำล้างครกลงไปนะครับ ปรุงรสครับด้วยน้ำปลาร้าครับ 2 ทัพพีนะครับ ขาดบ่ได้ครับ ปลาซูครับ 3 ช้อนชาครับ แล้วก็เอาเนื้อไก่ลงนะครับ คนนะครับ รอให้เดือดนะครับ สุกเรียบร้อย ใส่เส้นร่อนลงไป คนให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำจักหน่อยนะครับ พออุจุนะครับผม พอให้เดือดสุกจักประมาณหนึ่งก็เติมหอมผักชีลงไปครับ คนเรียบร้อยครับ เป็นไงครับ แกงคั่วไก่ใส่เส้นร่อนครับ เมนูข้าวเบิดกล่องอีกแล้วครับมื้อนี้ ดึงหูก็บ่ออก แซ่บคัก มาครับผม